คุยโขมงบ่ายสามโมง
ไปกินอย่างเดียวไม่ได้ค่ะต้องไปมูด้วย
ครับเออไปไหนต่ออ๋ออ๋อ ดี ๆครับนี่ทันสมัยครับ
ที่นี่นะคะ
มู
มีร้านยำนะคะแล้วยำอย่างเดียวเขาบอกว่าก็ไม่รวยหรอก
อา
เพราะว่าเขามูด้วยหรือเปล่า มันถึงได้รวยนะคะ
อืมครับ อา
ร้านนี้เจริญรุ่งเรืองมากว่ายี่สิบ
อื
ปีแล้วนะคะ
ม
มีเมนูเด็ดๆ มีอาหารยำรสจัดรสจ้านมากมายค่ะ
อา
และที่สำคัญมาบอกเคล็ดลับว่าทำยังไงคนถึงเข้าร้านเยอะนะคะ
อืมครับ
ที่คาเฟ่สายมูบูชาพระพิฆเนศค่ะ
เออ
ชมเมนูยำต่างๆ มากมาย เครื่องดื่มก็เยอะคุณสุวิทย์ ต้องไปถามท่านนี้ค่ะ
อืมครับ
คุณณัฐวุฒิ คุณณัฐวุฒิเนี่ยเป็นสาวประเภทสองนะอ่าเธอขยันทำกับข้าวมาก
อ๋อ
ทำเครื่องดื่ม ทำอะไรต่ออะไร ตอนนี้อายุ สามสิบเจ็ด ปีแล้ว ขายอาหารมานานแล้วค่ะ เป็นร้านสไตล์นอร์ดิกเนี่ยเท่ซะด้วยนะคะ
อืม
สวยงามหรูหราค่ะ อยู่ไกลจากตัวอำเภอแค่
เออ
ห้า กิโลเอง ชื่อว่าร้าน Cannabis Cafe ชื่อก็บอกแล้วต้องมีเครื่องดื่มกัญชาแน่เลยนะคะ
อืมครับ
ก็จำหน่ายกาแฟเกือบทุกชนิดค่ะ รวมทั้งอาหารจานเดียวด้วยนะคะ
อา ๆ
และที่สำคัญค่ะ signature ของเขาก็คือสารพัดยำ อยากยำอะไรก็ยำค่ะ ยำเนื้อสัตว์
เออครับ
ยำกุ้ง ยำหมึก ลูกค้าก็จะพลาดไม่ได้เลย โดยเฉพาะยำแซลมอนนี่คุณสวิตดู
อืม
อาหารหน้าตาแหม
โอ้โฮ ครับ
คือหน้าตาเหมือนอาหารอินเตอร์ อาหารบุฟเฟ่ต์เลยนะคะ
เออ
แต่เป็นอาหารยำและมีข้าวผัดค่ะ ราคาเริ่มแค่ ห้าสิบเก้า บาท โอ้ไม่แพงนะคะ
อืมครับ
ดูจากการตกแต่งร้านแล้วดูเหมือนว่าร้านมันจะหรูจะหรา แต่อาหารก็ราคาแค่นี้ละค่ะ ห้าสิบเก้า บาท เน้นความหรูหราสบายตาสบายใจโอ้ยข้าวผัดน่าทานมากเลยนะคะ
เออ
ใครจะไปทานก็ไปทานได้หรือว่าใครจะ
อื ม ครับ
จัดเลี้ยงก็เชิญเลยค่ะ
เออ
มีห้องคาราโอเกะด้วย บริการเนี่ยแบบครบมาก ถือว่าเป็นคาเฟ่ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของอำเภอคอนบุรี จังหวัดนครราชสีมา
อ๋อ ครับ
นี่อะไรเนี่ย โอ้โห
โอ
อันนี้สามชั้นทอดเนาะ
้ละละลานตาข้าวผัดข้าวผัดเนี่ยข้าวผัดทะเลด้วย
โอ้นี่ข้าวผัด น่ากินมากเลยค่ะ
โอ้ ครับอา
อ่านี่ คุณณัฐวุฒิก็ยังบอกว่านอกจากอาหารจะไม่สดใสซาบซ่าแล้วนะคะ
อา
ก็ยังมีของที่เขามูก็คือพระพิฆเนศเยอะเลยคุณสุวิทย์คุณสุวิทย์ไปดูนะ
อืมครับ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยเก็บสะสมมากว่า
อืม
ยี่สิบ ปีแล้วค่ะ เชื่อเหลือเกินว่าพระพิฆเนศนี่แหละทำให้ร้านนี้ประสบความสำเร็จนะคะ
อืมครับ
ด้วยแรงศรัทธา
เออ
และความตั้งใจจริงในการทำอาหารและการบูชาเป็นประจำ
อา
ทำให้ในวันนี้ร้านขยับขยายสาขาขึ้นมา
อ๋อครับ
ก็ ยี่สิบ ปีแล้วนะ
อืม อืม
ขายดิบขายดีค่ะ มีทั้งอาหาร มีทั้งเครื่องดื่มแล้วก็มีความเชื่อแบบนี้นะ
เออครับ โอ้ ครับนะ
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลาย รวมอยู่มากมาย